สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันพระนะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะเราก็พาทุกท่านเลยนะคะ มาขอพรอาแปะกงกันนะคะ นะคะสำหรับเจ้าของช่องนะคะ เจ้าของช่องนี้นะคะ ก็ค้าขายนะคะ เปิดเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับร้านกาแฟนะคะ แล้วก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆสายมูนะคะ ใครสายมูนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ให้บูชาแปะกงนะคะ แปะเซียนแปะลงสีนั่นเองนะคะเซียนอาแปะจะชอบคนขยันทำมาค้าขายนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ อันนี้อยู่ที่ความเชื่อเนาะความเชื่อนะคะ ความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ใครมีความเชื่อความศรัทธาก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ก็บูชาแปะกงนะคะด้วยน้ำชานะคะ น้ำชาแล้วก็ ดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูนะคะ หรือจะเป็นผลไม้ก็ได้นะคะ เป็นส้มห้าลูกนะคะ ผลไม้หรือขนมหวานอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็นำมาถวายนะคะ ถ้าจะเป็นวันพระนะคะน้องแคทก็จะถวายหมากพลูน้ำนะคะ แล้วก็น้ำชาพวงมาลัยนะคะ ถ้าเป็นวันปกตินะคะ น้องแคทก็จะถวายแค่น้ำชานะคะ น้ำชาคือไม่ขาดนะคะ เราต้องถวายท่านทุกวันนะคะ เพื่อที่เราจะขอพรนะคะ ให้ร้านค้าของเรานะคะ ค้าขายดีนะคะ ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆนะคะอ่าอาแปะจะชอบคนขยันนะคะ ชอบคนขยัน แล้วก็ขอนะคะ มันอยู่ที่ความเชื่อด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนาะทุกคนเนาะความเชื่อเรามีความเชื่อความศรัทธานะคะ เราก็สามารถบูชาได้เลยนะคะ บูชาแปะกงเนาะแต่แต่ในส่วนตัวของแอคแคทเองนะคะ ก็มีความศรัทธามากเลยนะคะ รู้สึกว่าเมื่อก่อนนะคะ ร้านเราจะขายไม่ค่อยดีนะคะ ค้าขายไม่ดีเนาะแล้วก็ตั้งแต่เราบูชาแปะมานะคะ ร้านค้าเราก็จะขายดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้นเนาะก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะ ใคร ใครอยากทำตามได้เลยนะคะเนาะใครอยากทำตามได้นะคะสำหรับ สายมูนะคะ ถ้าใครไม่ใช่สายมูก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ อยู่ที่เราเนาะที่อยู่ที่ใจเรานะคะ ก็สามารถทำตามคิดแคทได้เลยนะคะ แล้วก็มาแนะนำสิ่งดีๆนะคะ หรือว่า อยากให้เป็นแรงบันดาลใจเป็นอะไรเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราบางบางคนอาจจะแบบกำลังท้ออยู่นะคะท้อว่าเราขายไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีอะไรอย่างนี้เนาะเราอาจจะมีที่ไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจเราเนาะสักเล็กน้อยอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะอย่าไปคิดอะไรมากนะคะทำจิตใจให้ดีนะคะ คิดดีทำดีนะคะ สิ่งดีๆก็จะตามมาเนาะ วันนี้ขายไม่ได้พรุ่งนี้ก็ขายได้เนาะเราคิดแค่นี้นะคะ ก็มีคาถาบูชานะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวคิดแค่จะส่องให้ดูนะคะส่องใกล้ๆนี่นะคะ สามารถขอพรอาแปะได้เลยนะคะพรนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ อ่าสำเร็จ ดังใจหวังนะคะ ดูเอานะคะ ดูเอานะคะ สายมูจ๋า อาแปะไม่ไม่ชอบบนนะคะ ไม่ไม่แนะนำให้บนนะคะ แนะนำให้ขอนะคะ เป็นขอนะคะ จะขอเกี่ยวกับด้านเรื่องสุขภาพนะคะ การงานการเงินนะคะ ได้หมดเลยนะคะ สุขภาพการงานการเงินร้านค้านะคะ ไม่ว่าเราจะทำ กิจการอะไรหรือเราต้องการขออะไรนะคะ เราขอนะคะ ขอขอนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงอาแปะเซียนแปะนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงท่านนะคะนะคะ ตั้งนะโมสามจบนะคะ ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ท่องคาถาเลยนะคะคาถาตามนี้นะคะ แล้วก็ขอนะคะ บอกว่าขอให้ฟ้าประทานพรนะคะ ขอให้ค้าขายร่ำรวยรวยโชคลาภรวยความสำเร็จทุกประการนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องขอเรื่องด้านสุขภาพนะคะ ก็ขอได้หมดเลยนะคะเนาะ ก็ลองทำตามดูนะคะ ก็คลิปนี้คิดแคทก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้มันวันนี้เนื่องจากเป็นวันพระนะคะ น้องก็อยากมาอ่า พาทุกท่านนะคะมานะคะ สายมูทุกท่านทุกคนนะคะมานะคะว่ามาให้รู้จักกับอาแปะกงนะคะ ที่คิกแคทนะคะ บูชาอยู่นะคะ แล้วก็ไม่รู้นะคะอยู่ที่คนนะนะอย่าคิดว่าคิกแคทงมงาย <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะเนาะมันอยู่ที่ความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาของแต่ละบุคคลเนาะใครเชื่อก็ทำตามนะคะ ใครเชื่อก็ทำตาม เราไม่มีการบังคับกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอาจจะเกิดปาฏิหาริย์กับคุณก็ได้นะคะแต่ทุกวันนี้อาจเราอาจจะแบบกำลังท้อแท้อยู่เอ๊ะเอ๊ะเราเจอคลิปนี้นะคะ เราได้ขอพรอาแปะแล้วนะคะปรากฏว่าเราสำเร็จนะคะ อันนี้มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย เป็นเหมือนที่คิดแคทพูดเลยอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ ก็วันคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปขอพรอีกนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ขอให้ฟ้าประทานพร ให้คนที่เข้ามาดูช่อง คิกแคท Coffee Family นะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บายบายค่ะ